น้อยตัวเองก็มาทัน อุ๊ย ตายแล้ว ไม่เจอฆาตกรตัวนี้นานมาก ว่าฝันเธอ ปั่นไฟค่ะ เราเป็นสายปั่นไฟค่ะ ลุงบิวค่ะ หนูขอนั่งฝั่งนี้นะ หนูกลัวผี วันนี้เรามาใน skin เซเลอร์นะคะ ไม่ใช่เซเลอร์มันเหมือนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งจะกึ่งแบบ ซูเปอร์ฮีโร่เนาะ อะไรแล้วกันเนาะ ฉันว่ามานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็มาดูเขาจัดเต็มมาก ฆาตกรจัดเต็มมากเลยอ่ะ อีเคสมันพาผีมาตรงนี้อีกฉันจะไปช่วยผู้ชายได้ยังไง มาแล้วค่ะ คุณผู้ชายค่ะ แล้วผู้ชายไปอยู่ทำไมบนต้นไม้คะ อ๋อมุมมอง เอาลุงบิวไปช่วยแล้ว รัว ว้ายเขาเห็นฉันเขาอยู่ข้างหลัง วายไม้ปลอมไม้ปลอมจะขิดแล้วมึงอุ้ยไม้ปลอมอีกแล้ว เออกูล้มก็ได้วะ กำลังคานไปไม้ ไม่ถึง สายวางไม้ เอาขึ้นไปสูงจัง สว่างคาตาเลยค่ะทีเนี้ย อุ้ยดีนะเอาแทงหลังมา เผื่อมีเพื่อนมายกแล้ว ผีไล่เราต่อ <laughs> บอกจะไม่โดนแขวนแต่ว่าโดนแขวนงงเหมือนกันผีมาข้างหลังค่ะลุง ลุงจะมาเอาหนูตรงนี้ไม่ได้นะมานี่หนูจุกให้ มาเลยอีผี ตาบอดไปซะ ไม่กลัวหล่อนหรอก ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ผีไล่หนู เออ พี่ ไปหาเพื่อนก่อน อันนี้ไม้จริงไม้ปลอมมึง อุ้ยอันนี้ปลอมแน่เลยมันไม่เคยมีตรงนี้ เห็นไหมเรารู้ อันนี้จริงอ้าเออ เสียเวลากับการล้มไม้มาก <laughs> อีกแล้วว่า มึงฉันโดนแขวนสองรอบสามรอบคนเดียวอ่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยเซเลอร์ด้วย ซึ่งเซเลอร์ไม่มีพลังพิเศษหาเหวอะไรเลย ลุงอีลุงคือฆาตกรหมายเลขสอง อ้าวนี่แน่ไปฉายสองกีเรืองแสง มาเลย ตายก็คือตายวะอ้า <laughs> อย่าโมลีหนูไม่ อ้า